ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพี่โฟล์คและน้องแฝดโดนงูรัดแล้วครับโอ้ยงูตัวใหญ่มากเลยอะครับ เดี๋ยวให้ลงนะ ปึ้มอ้าว เฮ้ย นี่มันงูอะไรทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ยจ้าเอเด็กๆมาหาพี่หลามหน่อยพี่หลามหิวแล้ว เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันเลื้อยมาแล้ว
ตอนชอบตัวสีขาว
เฮ้ยน้องเข้ามาหาเราอะเด็กๆดูนี่สิมีคนบาดเจ็บเขาน่าจะถูกงูกัดแน่ๆเลยครับ
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับอยู่กันที่สภากาชาดไทยนะครับนั่นโปสเตอร์อะไรอะครับ
งูครับ
อุ้ย
มามา
งู
มามาดูงู
ที่นี่นะคะเป็นสวนงูสถานเสาวภานะคะเพื่อนๆ
มันเป็นได้ไง
เดี๋ยวเราจะมาดูงูกันนี่ไงนี่เฟียสมีงูเต็มเลยเห็นไหมนี่ไง นี่ไงงูจงอางงูเขียวอุ้ยงูหลามงูเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ
ดู ดูงูเป็นแบบนี้
ไหนไหนอุ้ยข้างในมีกระดูกงูด้วยเหรอมาเด็กๆถ้าเราพร้อมแล้วเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า
ดู ไปกันเล ย กันเลย
ค่าตั๋วที่เราเข้าไปนะคะผู้ใหญ่40 บาทเด็ก10 บาทเองอะ
ฮะ
ถูกมากเลยอะครับ
วู้
โอ้โห เราเข้ามาเจออะไรบ่อปลาคาร์ฟเหรอ
ปลา
นี่ไงนี่ไงน้องปลาคาร์ฟโผล่มาแล้วน่ารักไหมอะมีหลายตัวเลย เป็นรูปปลาคาร์ฟเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยปลาคาร์ฟตกใจแล้วอะ
งูตัวใหญ่ครับ
ไหนหมามาไม่เห็นเลยงูอะ
งู ตัวใหญ่
เฮ้ยนั่นมันงูหลามอ่ะน่ะโหเพื่อนๆ
งูหลามตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มากมันนอนอยู่ป่ะเนี่ย มันกินเด็กหรือเปล่าวะ
กินครับ
พี่พออย่าเข้าไปใกล้มันนะแล้วมันจะกินนะ
สวัสดี
ว้ายสวัสดีทักทายกันหน่อยดูดิ นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อนๆนั่นไงเจ้างูหลามตัวใหญ่จริงๆครับเพื่อนๆ เฮ้ยมันกระดูกกระดิกแล้ว ไอ้จ้าเอเด็กๆมาหาพี่หลามหน่อยพี่หลามหิวแล้ว
เขาก็จับ แล้วมันมาดู
นี่ไงนี่ไงเราเจอแผนที่แล้วครับเขาบอกว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นโคมบ่องูเพื่อนๆ
มามา
นี่ไงมีงูหลายชนิดเลยอะ
มามา งูบีเนียน
ฮะอะไรนะ
งูบีเนียน
งูลายมินเนี่ยนเหรอ
ใช่
อ๋อสีเหลืองอะครับ
ใช่
แล้วนี่งูไหลอะงูอะไรอะ
แต่ งูกิ้งก่าครับ
เฮ้ยไม่ใช่งูกิ้งก่า อันนี้คืองูเขียวหางไหม เนี่ยตัวเนี้ย
ขาปะ
หางนี่ไงหางมันจะเป็นสีแดงๆหางมันไหม้ไงพี่เฟียส
มาชอบตัวไหน
ไหนพ่อชอบตัวไหนอะครับ
ตัวนี้
ฝั่งนี้ก็คืองูหลามเหมือนกันนะใช่เบ้า ยังไงยังไงมันนอนอยู่ตรงนี้มุมนี้เองอะ
เจ้ามองไม่เห็นหรอก
มันเจ๊มองไม่เห็นหรอมันขดตัวพี่เฟียสมันซ่อนแอบเราอะครับ
ตัวเล็กๆหรอ
ตัวใหญ่นะพี่พอตัวนั้นตัวใหญ่นะคะไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตอนนี้พวกเราเข้ามาในป่าแล้วนะครับเด็กๆเดินระวังดีๆนะระวังงูโผล่ออกมากัดขานะ มองดีๆนะตรงพื้นมีเป้าอ่ะมันเลื้อยมาเป้า เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะเนี่ย
ได้เขียวครับ
อะไรนะ
ได้เขียว
อนาคอนด้าสีเขียวไหน อยู่ตรงไหนเขานอนอยู่ตรงไหนอ่ะ ไหนพี่โฟกเจอยังอ่ะ
อยู่นั่นครับ
อ๋อเขานอนอยู่ตรงนี้เพื่อนๆแต่มันมองไม่เห็นเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เห็นชัด
เฮ้ย
ว้าย นอนขดตัวครับ น่ากลัวไหมอ่ะ น่ากลัวนะนี่ไงนี่ไง นี่ไงเขาหันหน้ามาหาเราด้วยอ่ะ
ทำไมมันไม่เหยียบอ่ะ
ทำไมมันไม่ขยับตัวเพราะว่ามันนอนอยู่ไงพี่พอสนี่คืองูแมวเซาครับพี่โฟกดูนี่เขาจะเป็นตัวแบบนี้นะแล้วตัวจริงอยู่ไหนนะ
นี่
เอาได้ไงเพื่อนเห็นเป้า นี่ไงเพื่อนๆเขาซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ยลายเขาสวยนะครับลายสวยมากเลยอ่ะพี่โฟกครับตรงนั้นจะเป็นฝั่งวงเวียนงูนะครับเอ๊ะแล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเจอแล้วไปเลยไปเลย มาเด็กๆเข้าไปในเขาวงกตงูกันเลย
มา มามาดู
พี่พอสอันนี้อะไรอะมือไปไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็ให้มันเป็นงูเลย
อ๋อพี่พอสทำมืองูเหรอเพี้ยนเพี้ยนไหนฉกกันหน่อยฉกกันดิ อย่า อันนี้งูอะไรเหรอครับ
งูดินครับ
นี่คืองูเจแปนอะไรอ่ะ นิสแลสเน็กนะคะเพื่อนๆ
เขาชอบอยู่ในดิน
อ๋อเขาชอบอยู่ในดินเหรอ ไหนดูซิข้างในอะครับเจอตัวอะไรอีกบ้าง
มาไม่อยากดูตัวนี้
ตัวนี้เขาหลับหรือเปล่าอะครับนี่คืองูอะไรเนี่ย snake corn เปล่านี่ไงจริงๆด้วยงูคอนใช่ไหมเขาจะสีส้มๆนะครับแต่ตัวจริงเขาไปไหนเนี่ย เอ๊ะเขาแอบเราอีกแล้วอะไม่เจอเลยอะ
ไปดูอันไหนครับ
หุยพี่พอสมาเจอตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
เต่าครับ
เต่ายักษ์ด้วย
แล้วเขาเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อทำไมเขาถึงเป็นผู้หญิงอะครับเพราะว่าอะไรหรอ
เอาว่าเขาเบียโป
อ๋อไหนกระโปรงเขาอะไม่ใช่เขาว่าเขาอะติดดอกตรงนี้ใช่ไหมติดกิฟต์สวยๆเลยอะเหมือนผู้หญิงเลยเนาะ ไหนอะไรหรอ พี่บอสเจอตัวอะไรครับ ไหนกบไม่เห็นมีเลยอะ
ไม่ไหนครับ
อู้ได้ยินเสียงกบแล้วนะอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
ไม่ไหนครับ
เอ้าเจ้ากบยักษ์นี่นะ
มามา
ตัวใหญ่มากเลยอะพี่บอส
มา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 ครับดูงู
ไหนงู
งูนั่นไงครับ
ไหนงูไหนพี่พอส นั่นเหรออันนั้นงูเหรอไม่ไหนส่องดูดิไม่ใช่งูครับนั่นมันสายไฟครับพี่พอสไม่ใช่งูครับ
มาเจอแล้ว
เจอตัวอะไรอ่ะพี่พอส วาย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 งูครับพี่พอสเจ้างูตัวนี้นะครับคืองูสิงหางลายเพื่อนๆงูมันเลื้อยแล้วอ่ะยังไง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  โอ้ยพี่พอสระวังนะ
มาไม่ยอม
ยังไงยังไงมันเลื้อยแล้วอ่ะ
มาไปตรงนั้นแล้ว
อ๋อมันเข้าถ้ำแล้วพี่พอสสงสัยเรามากวนเขาหรือเปล่าเนี่ยเขารีบไปนอนแล้วเห็นไหม เลื้อยไปแล้วเข้าอุโมงค์ไปแล้ว ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยยาวด้วย ยังไงเด็กๆอยู่ตรงนั้นเห็นเป้าอุ้ยมันมาแล้วมันมาทักทายพวกเราแล้วมาแล้วเห็นเป้า
เขาไปจะไปทางนั้น
เด็กๆเห็นทันไหมครับจ๊ะเอ๋พี่งู ว้ายตัวใหญ่มากพี่โฟก ว้าย เหมือนเขาอยากออกมาเล่นกับเราหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะพี่เฟียส ว้าย
นี่เขาจะฉีก
เขาจะฉกเราหรือเปล่านะ ไปแล้วไปแล้ว เขามาทักทายแล้วเขาก็ไปนะครับ บ๊ายบายพี่งูก่อน
เฮ้ย มันไปฝั่งนั้นแล้ว
ไปไหนไปไหนเลื่อยมาแล้วเลื่อยมาแล้ว
มาให้ดูไม่ไปอาบน้ำอ่ะ
ว้าย เปียอยากให้งูเล่นน้ำเหรอนี่ไงนี่ไง เอ๋ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันเลื้อยมาแล้ว มันเลื้อยขึ้นมาข้างบนแล้วพี่โฟกระวังนะเด็กๆว้าย เด็กๆรีบหนีไป นี่คืองู Brazilian rainbow boa ครับเพื่อนๆนี่ไงตัวเขาจะสีส้มๆดำๆนะครับ
แต่ เขาบอก
นอนขดตัวน่ารักมากเลย
อย่าเอา ออกไป
เด็กๆมาดูฝั่งนี้เราเจองูอยู่ในน้ำด้วย ยังไงยังไงมีหลายตัวเลยอะ ยังไงตัวนี้ตัวหนึ่งจ้าเอ๋ โอ้ยนอนสบายเลยครับ
มาดูตรง
โอ้โหตรงฝั่งนั้นก็มีเหรอพี่โฟกไหน
เต็มเลย
ขอซูมดูดิ
เขาแยกกัน
โอ้โห เยอะแยะเลยหลายตัวเลยครับ
นี่เขาแยกกัน
นี่ไงนี่ไงตรงขอนไม้นี่ก็มีครับเพื่อนๆ
มามา มันมีมือมาสู้
อ๋อเด็กๆสังเกตดูตรงนั้นนะครับมีมืออุ้งมือนะครับเดี๋ยวเราลองโยนเงินไปเหมือนเขาไหม โยนให้แม่นๆนะ เอาตกน้ำเลย <laughs> ต่อไปตาใครตาเฟียสหรือพอส
โพส
ตาพอสก่อนไปโยนให้ลงนะ แงวไม่ลงเลยต่อไปตาพี่เฟียส โยนให้ลงนะ ปึ้มเอา <laughs> งูไม่ได้เงินเลยอะครับ นี่นะครับมาดูใกล้ๆนะครับ งูน้ำเพื่อนๆเจ๊ เอ๋
พี่มา
ยูเยอะเลยอะ ไปเด็กๆเราไปดูกันข้างในดีกว่านะครับ
ยืนจังสบายจัง ยืนจัง
นี่ก็คือรังงูนะคะเพื่อนๆมีงูหลายแบบเลยเอากดมั่วละอันดับแรกเรากดงูเห่าไทยนั่นไงไฟมันก็จะออกอยู่ตรงนั้นต่อไปงูจงอาง
เนี่ยตัวอ่าง
นี่ไงงูจงอางว้าย จ้าเอ เด็กๆมาหาพี่หน่อย นี่คืองูหลามปากเป็ดครับเพื่อนๆว้ายตัวมันใหญ่มากนะครับอ๋อแต่หัวมันจะเป็นแบนนะเพื่อนๆปากมันจะเหมือนเป็ดงับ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 แบบนี้
เฟซดู
พี่โฟกเจอตัวอะไรอะครับ
ดูครับ
อุ้ยงูดินหรือเปล่าแล้วนี่งูอะไรอะ
ดู
โอ้งูกาบหมากหางนิลตัวนี้น่ารักมากเลยอะครับ
ตัวนี้เขาตัดลิ้นออกแล้วพอชอบตัวสีขาว
แล้วฝั่งนี้ก็คืองูหลามครับเพื่อนๆนอนขดตัวทักทายพวกเราสวัสดีครับ จ้าเอ เด็กๆมาเล่นกับพี่งูเขียวไหม นี่คืองูเขียวหางแหลมนะครับไหนไหนหางเขาแหลมจริงเป้า ไว้นี่มันหัวน้องนี่นะหัวน้องก็แหลมตัวเขาจะเล็กๆแล้วก็ปากเขาจะแบนๆและแหลมๆแบบนี้นะจ๊ะเอเด็กๆมาเล่นกับพี่งูปากแหลมไหม
งูผลไม้
ไหนนี่หรองูผลไม้ไม่ใช่นี่คืองูเห่าพ่นพิษสีทอง นั่นไงน้องนอนอยู่ตรงนั้น
มาม่ากันเลยเร็ว อู้อู้อู้
ไว้ ตัวนี้เขาทักทายเราก็ว่า พี่งูครับพี่งูครับพี่งู ตัวใหญ่มากเพื่อนๆนี่ก็คืองูเห่าพ่นพิษสยามเหมือนกันนะครับตัวนี้ดุนะเพื่อนๆแล้วก็มีพิษด้วยเฮ้ย ไม่น้องเข้ามาหาเราอ่ะเด็กๆถ้าเห็นฉันอยู่ข้างนอกนะครับต้องรีบหนีเลยนะเพราะว่าฉันมีพิษและอันตรายมากๆนะ โอ้โหพี่พอสเราขึ้นบันไดงูกันนะครับนี่บันไดแรกเราเจองูอะไรเนี่ยงูหลามนะครับ
ควันได้เหยียบมันครับ
เอาไปแล้วไปขึ้นไปครับไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ อุ้ยบันไดที่สองเราเจอตัวอะไรงูเขียวครับเพื่อนๆงูเขียวงูเขียว เราเจออะไรเนี่ย snake corn หรือเปล่า แล้วนั่นก็มีงูสีส้ม ขึ้นไปขึ้นไปเจองูสีเขียวอีกแล้วพี่เพียร เราจะเจองูอะไรอีกเนี่ยนี่งูหลามเปล่าโอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่พี่เพียรรีบเดินไปเลย งูสีน้ำตาลเพื่อน ยายตัวสุดท้ายงูสีส้ม <laughs> ตอนนี้นะครับเราถึงในโซนซีนีเพล็กซ์นะครับเพื่อนๆไปเข้าไปกันเถอะเด็ก
เหม็นนะเหม็นอะไรอ่ะ
ๆกลิ่นอะไรอ่ะ นี่เรา ว้ายพี่พอสเป็นไร โซนนี้นะครับเป็นงูสตาร์ฟทั้งหมดเลยนะครับโซนนี้ว้ายดูดิ
ของจริงมามา
ใช่นี่ของจริงหมดเลยนะคะพี่พร
ไม่ใช่มันคือของปลอมครับ
ไม่ใช่นี่ของจริง
ของปลอม
ของจริงอาถามพี่โฟของจริงหรือของปลอม
ของปลอมครับ
ไม่ใช่เฟียสของจริงหรือของปลอม
ของจริง
น่ะเห็นไหมเฟียสยังรู้เลยของจริงค่ะ
อะไร มันไม่ได้เหยียบอะไรเลยเห็นไหม
ไม่มันเสียชีวิตไปแล้วเขาเรามาสตาร์ฟไว้ให้เด็กๆได้ศึกษาไงครับ นี่ไงมีหลายพันเลยตัวนี้คืองูไทยเพื่อนๆเห็นไหม ว้าวแล้วนี่คืองูสามเหลี่ยม งูสามเหลี่ยมเพราะว่าลายเขาเป็นสามเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้มีเกล็ดด้วยเห็นไหม ว้ายเกล็ดแบบสวยมากเพื่อนๆไหนไหนอันไหนหัวมันอยู่ไหนเนี่ยข้างบนหรือข้างล่างคือหัวมันอะ
มานี่ไงงูที่เราเคยเจอนี่ไงงูแมว เต่า
อ๋อนี่คืองูแมวเซาใช่ปะหัวมันอยู่ข้างบนนะครับโอ้โหนี่งูอะไรเนี่ย
งูอนาคอนด้า
เฮ้ยงูอนาคอนด้าเลยเหรอเขามีชื่อว่างูหัวกะโหลกไหนดูซิว่าเขาหัวเหมือนหัวกะโหลกจริงป่ะ จ๊ะเอ เหมือนเปล่าเนี่ย แล้วนี่ก็คืองูจงอางตัวนี้ดุมากเลยนะดุร้ายเพื่อนๆเขาแผ่แม่เบี้ยด้วยนะเนี่ยงู
งูจงอาง เห็นเขาให้เข้าไปด้านในด้วยอ่ะ
เด็กๆดูนี่สิมีคนบาดเจ็บเขาน่าจะถูกงูกัดแน่ๆเลยครับเฮ้ยที่เนี่ยเขาจะสาธิตวิธีการระงับพิษของงูด้วยนะครับเห็นไหมมือเขาน่าสงสารมากเลยอะเขาโดนงูกัดแผลไหม้หมดเลยอะครับ เด็กๆครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวอ่อนของงูนะคะเพื่อนๆนี่เด็กๆระยะ15วันแรกนะคะตัวอ่อนในไข่งูจะเป็นรูปแบบนี้นะ เป็นกลมๆแล้ว28วันจะเป็นแบบนี้เริ่มมีงูออกมาแล้ว แล้วก็42วันนี่ไงน้องเบบีงูจะเริ่มคลอดแล้วใช่ไหม42วันแล้วนี่ก็คือ52วันน้องก็จะฟักไข่ออกมาแล้วกลายเป็นพี่งู
เนี่ยมามัน
ตอน นี่ไงครับตอนที่งูฟักไข่ออกมาเห็นไหมเขาก็จะเป็นตัวอ่อนๆแล้วมีเมือกไข่ด้วยนะครับ
เขาก็เป็นเด็ก
ใช่เป็นงูเบบี อุ้ย นี่มันงูอะไรทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย นี่คือโครงกระดูกของงูจงอางครับยาวมากดูตัวใหญ่มากเพื่อนๆแล้วข้างบนก็คือโครงกระดูกของงูหลามนะ ดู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  เด็กๆมาดูฝั่งนี้ดิเราเจองูยักษ์ด้วยครับแต่นี่คือตัวปลอมนะคะไม่ใช่ตัวจริงนะครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพี่โฟกและน้องแฝดโดนงูรัดแล้วครับโอ้ งูตัวใหญ่มากเลยอะครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วหมาจะช่วยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว
ไม่ใช่ครับ มันเป็นของจริงครับ
มันเป็นของจริงเหรออุ้ยยิ่งหนักเลย ยิ่งหนักเลย โอ้โห ดูดิ ตาเขานะครับ ใหญ่มาก แล้วก็ปากน่ากลัวมาก นี่ข้างในอะครับ บรรจุเด็กได้เยอะมากๆเลยอะครับ สำหรับวันนี้พวกเราพี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย